โยสวัสดีครับ เราก็มาแคะหู พ่อจะตับจะตับ เดี๋ยวก่อนนะ ข้างนี้ไม่มีขี้หูไงเนี่ย แต่ปกติข้างนี้มันไม่ค่อยมีนะครับ มันจะมีข้างนู้นเยอะ แต่นานๆมันก็มีที เดี๋ยวเราลองเขี่ยก่อนว่ามีไหมจุดตรงนี้ เจอนิดนึงเบาๆ ค่อยๆแซะ ค่อยๆขูดไปครับ อืม โอ้นี่เจ้าตับใส่ตุ้มหูเพชรด้วย ชาติก่อนเป็นโจรสลัดเก่า โจรสลัดต้องใส่ตุ้มหูทุกคนครับ ถ้าไม่เจาะหูเดี๋ยวเรือจะล่ม เกี่ยวกันเปล่าไม่รู้ อ่า โอ้ใช่ โอเค ก็ดูเหมือนข้างนี้ไม่ค่อยมีนะครับ แต่ก็เกาเกาไปเล่นๆ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำยาแล้วก็ เกาเล่นๆกันอย่างเดียวนะครับ ส่องดูละข้างนี้ไม่มี เสร็จแล้วเอาตัวนี้เกาครับ ตัวนี้จะเกาแล้วมันจะเพลินกว่าตัวนั้น เพราะตัวนี้มันจะนุ่ม ตัวนั้นเนี่ย มันเป็นอันเล็กเราเอาไว้หาขี้หูโดยเฉพาะ อันเนี้ยเอาไว้เกาเล่นๆโดยเฉพาะ เผลอๆมันอาจจะมีคราบบางๆเนี่ยออกมา เออตรงนี้เหมือนสะดุด แต่ใช่ขี้หูจริงเปล่าก็ไม่รู้ อืม อืม เดี๋ยวถ้ามันเป็นขี้หูมันก็หลุดออกมาครับ ใช่ ถ้าเป็นขี้หูก็น่าจะหลุดออกมา ไม่น่าใช่อะ เราก็เกาเล่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ โอ้วันนี้วันที่สิบหก อุตส่าห์ฝันว่าได้เงินหนึ่งร้อยแปดสิบล้าน แต่วันนี้ซื้อหวยจริงๆ ถ้าถูกวันที่หนึ่งก็ได้แค่สิบสองล้านนะครับ แล้วเราค่อยไปซื้อสามสิบใบต่อทีหลังแล้วก็เป็นหนึ่งร้อยแปดสิบล้านเอา พอคิดแค่ว่าจะถูกหวยนี่ก็มีความสุขแล้วครับ นั่นก็เลยอยากให้เพื่อนๆแล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนเนี่ยนะครับ คิดอะไรก็ได้ครับ คิดในแง่บวก พอคิดแล้วมีความสุขทันทีนี่ถือว่าใช้ได้นะ คิดปุ๊บมีความสุขปั๊บเนี่ยไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันนะครับ ขณะเดียวกันคิดปุ๊บมีความทุกข์ปั๊บนี่กลายเป็นเรื่องโง่งมมากเลยนะครับ พอคิดแล้วมีความสุขได้เนี่ยเป็นเรื่องดีนะครับเพราะว่า ไอ้ต่อมไร้ท่อที่อยู่ใต้สมองเนี่ยมันจะหลั่งสารแบบ สารแห่งความสุขออกมาแล้วทำให้ร่างกายเราทำงานปกติผิวพรรณก็จะเปล่งปลั่ง คือดูแล้วมันมีความสุขสดชื่นขณะเดียวกันถ้าเราคิดเป็นเหตุเป็นผล จนทำให้เราเป็นทุกข์ใจหรือว่าเครียดหรือว่ากังวลเนี่ยนะครับ อีต่อมไร้ท่อใต้สมองนี่เหมือนกันนะครับมันก็ดันหลั่งสารพิษออกมาแล้วคนก็ กลายเป็นมาเจ็บไข้ได้ป่วย เป็นมะเร็งมั่งเป็นนู่นเป็นนี่มั่งตามแล้วแต่ว่ามันใครจะมีภูมิคุ้มกัน แพ้ทางด้านไหนมันก็จะไปแสดงออกด้านนั้น เพราะว่าไอ้เชื้อมะเร็งเนี่ยมันเกิดจากโปรตีน โปรตีนที่มันแตกตัวแบบผิดประเภทเนี่ยแล้วมันได้สารไอ้ไอ้ ที่ไม่ดีจากไอ้ต่อมไร้ท่อใต้สมองเนี่ยหลั่งออกมาก็เลยสร้างโปรตีนและโดยปกติเนี่ย ในเม็ดเลือดเรามันก็จะมีไอ้เม็ดเลือดขาวไอ้ตัวที่จะกินเซลล์มะเร็งโดยเฉพาะเนี่ย มันไปอยู่ที่ไหนปุ๊บมันก็จะไปกินมันไปอยู่ที่ไหนปุ๊บมันก็จะไปกินและไอ้เซลล์ตัวเนี้ยมันจะกินแต่โปรตีนเซลล์มะเร็งนะครับ ฉะนั้นถ้าท่านมีความสุขอย่างเดียวไม่มีความทุกข์เนี่ยมะเร็งไม่เกิดนะครับ มะเร็งจะเกิดกับคนที่เครียดแล้วก็ไม่มีความสุขครับ คนพวกนี้ก็ ถ้าคนเมืองบ้านผมเรียกว่าพยาธิกินตัวเก่า โอเคเหมือนไม่มีอะไรแล้วครับเดี๋ยวผมจะเอาสำลีปั่นเล่น เพื่อความมัน เราจะปั่นดูเอาด้านใน เอาตรงในแก้วหูก่อนแล้วกันเพราะว่าผมอยากรู้ว่ามันจะมีไอ้ ขี้หูเหลืองๆอะไรติดตามขอบไหม เพราะว่าไอ้ตอนที่มันสะดุดกึกๆเนี่ย ผมคิดว่ามันน่าจะขูดแล้วแล้วออกไปมันอาจจะมีสีเหลืองๆติดตอนนี้โดนแก้วหูแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ม้วนปลมออกมาแล้วก็เอามาตรงกลางหูครับ ตอนนี้มากลางหูแล้วก็ถูไถที่กลางหูแล้วก็วงนอกหูนี่นะครับโอเค แล้วก็ดู ไม่ครับไม่มีขี้หูเหลืองแต่มันเป็นขาวๆในเม็ดขาวๆเงี้ยก็เด่นติดออกมาอันนี้ออกมา อันนี้ก็เป็นอันนี้เป็นคราบไขมันแล้วก็เป็นรวมทั้งคราบสบู่ด้วยนะครับ แต่อีตัวตรงนี้เห็นไหมตรงนี้อันนี้เป็นเหมือนสิวสิวเสี้ยนน่ะ จริงไม่ใช่สิวมันเป็นไขมันนะ อันนี้เป็นพวกที่มีฮอร์โมนทางเพศสูงนะครับแล้วมันก็จะออกมา ผู้หญิงที่มีฮอร์โมนทางเพศสูงก็ไปสังเกตดูก็จะเป็นสิวแล้วก็พวกนี้จะขนดก ก็จะอาจะมีฮอร์โมนทางเพศสูง สังเกตได้ก็ อาจจะไม่ได้เป็นจริงนะครับแต่ลองไปดูผู้หญิงที่มีขนแขนยาวๆเรียงตัวสวยนะ เคยเห็นชมพู่อาริยาไหมก็ดาราหลายๆคนที่ขนแขนเขาจะเรียงตัวกันสวยแล้วก็จะหวีแล้วก็ขัดให้เป็นเงาเอออันนั้นน่ะ มันหมายถึงพวกนี้น่าจะมีฮอร์โมนทางอ่อยฮอร์โมนฮอร์โมนทางเพศแล้วก็ ถ้าเป็นผู้ชายเขาบอกว่าจะมีกำหนัดสูงแต่ผู้หญิงผมไม่รู้นะเพียงแต่ว่าก็ดูแล้วขนแขนมันก็สวยดี แต่พอขนพวกนี้ไปอยู่ตรงรักแร้แล้วชูขึ้นมากลับบอกไม่สวยอ่ะเออแปลกไหม งงมากเลยอ่ะ พอขึ้นที่หนึ่งก็บอกว่าสวยขึ้นอีกที่หนึ่งบอกไม่สวยอ่ะ ใช่ตอนอยู่อ่ะนี่เรียกขนแขนอยู่กับที่อื่นก็เรียกไม่เหมือนกันอยู่ที่คิ้วดันเรียกคิ้วอยู่ที่หางตาเรียกขนตาใช่ไหม อยู่ที่นั่นอยู่ที่นี่ขนจมูกขนนู่นขนนี่ขนกันหมดเลย พอไปอยู่อีกที่ก็เรียกแบบนึงแม่เราเรียกกันไม่เหมือนกัน กลายเป็นว่าอยู่ใต้วงแขนเนี่ยตรงรักแร้เนี่ย เรียกขนจักแร้เนี่ย กับ ไม่ชอบกันนะเออแปลกมากแล้วก็บอกว่า ดูแล้วไม่สวยอ่ะไม่รู้ใครเป็นคนคิดนะบอกว่าถ้าผู้หญิงโชว์ขึ้นมาปุ๊บในวงแขนแล้วก็มีขนดกดำเลยเนี่ยแล้ว ทุกคนชอบทำท่าว่าแหวะกันแล้วใครเป็นคนคิดหรอว่ามีขนแขนแล้วไม่มีขนใต้วงแขนแล้วสวยหรือไม่สวยเออใครเป็นตัวกำหนดก็ไม่รู้นะแฟชั่นมายังไงไม่รู้แล้วมันก็ทำให้ค่านิยมของทุกคนเชื่อว่า เอ่อผู้หญิงที่สวยจะต้องไม่มีขนแขน ขณะเดียวกันน่ะไอ้ความคิดของคนไต้หวันหรือคนจีนเนี่ย เขากลับคิดว่าอย่างนี้นะครับ สาวบริสุทธิ์เนี่ยนะ จะต้องมีขนรักแร้เพราะมันหมายถึงว่าเราไม่เคยนอนกับใครแล้วไม่ได้ไปเปิดให้ใครดู ไม่ได้จะมีผัวพอมีมีผัวพวกนี้ผัวก็บอกให้โกนขน เพราะว่าผัวที่บอกให้โกนขนนอกจากที่ตัวเองจะได้ดูได้อะไรแล้วมันยังเป็นสัญลักษณ์เรียกว่าเออคนนี้มีผัวแล้วนะอย่ามายุ่งอะไรประมาณนี้ ขณะเดียวกันเขาก็มีความเชื่อว่าผู้หญิงที่โกนไอ้ขนรักแร้เนี่ยคือผู้หญิงที่เอ่อเป็นพวกอยู่ในห้องหอนางโลม เป็นพี่พวกเต้นกินลำกิน เอ่อสมัยก่อนค่านิยมของคนโบราณผู้หญิงที่หอนางโลมดีดสีตีเป่าหรือว่า ขายศิลปะไม่ได้ขายตัวอะไรเขายังถือว่าเป็นพวกเดียวกันนะครับที่ว่า เป็นเป็นพวกที่ต้องโกนขนรักแร้ที่เต้นกินลำกินเนี่ยพวกนี้ก็จะถูกอ่าอยู่ ถูกดูถูกอยู่ในสังคมอะไรประมาณนี้งั้น ผู้หญิงจีนผู้หญิงไต้หวันอะไรเนี่ยเมื่อก่อนรวมทั้งอ่าตัวกลุ่มของเกาหลีด้วยนะครับ เกาหลีเวียดนามเวียดนามเกาหลี จีนญี่ปุ่น พวกมองโกอะไรพวกนี้ก็สืบเชื้อสายมาเผ่าพันธุ์เดียวกันนะคนไทยบางส่วนนี้ก็ก็เป็นเหมือนกันนะครับ เพราะว่าจริงๆเนี่ยเมื่อตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษเราตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาก็มีคนจีนมาครองเมืองกันแล้วนะครับ โยมาต่อกันที่ฐานก้อนที่สองครับก้อนนี้ไม่ถึงสองนาทีก็จะจบนะครับ แล้วคลิปนี้เราจะมีแต่หูข้างซ้ายข้างเดียวนะครับเพราะว่าผมลืมดูว่าแบตก้อนนั้นน่ะเมื่อสองสามวันก่อนผมไปถ่ายฟุตบอลไว้แล้วผมลืมชาร์จ ก็ไม่ได้ดูก็เลยเป็นว่าคลิปนี้ก็จะแปลกหน่อยก็คือตรงที่ว่ามีแต่หูข้างเนี้ยข้างเดียว และอีกข้างหนึ่งขี้หูเยอะนี่จบแล้วนะครับไม่ไม่มีให้ดู ใช่ไม่มีให้ดูแน่เลย เดี๋ยวเราก็จะปั่นปั่นปั่นกันไปเรื่อยๆครับ เอางี้เดี๋ยวผมจะปั่นสำลีไปเรื่อยๆจน มันไม่ถึง ไม่เกินสองนาทีไม่ถึงสามนาทีครับแบตมันก็จะโดนตัดเพราะก้อนนี้มันมี มีเวลาอยู่แค่นั้นอ่ะนั้นเราก็จะปั่นแบบยาวๆไปเลยนะครับให้คนทางบ้านได้ดูว่า ปลายสำลียาวๆเวลาไปทบแก้วหูเนี่ยมันขนาดไหน อืม อืม มันมา ได้ยินเสียงกลไหม อืม สงสัยสงสัย อืม ใช่ไหม ก็ปั่นกันเพลินๆไปเลยนะครับ ฟังเสียงกลเสียงธรรมชาติ ก็คงได้จะเจอกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวมันก็จะตัดแล้วครับ เฮ้ยอยู่ได้เกินสองนาทีแล้วเว้ย เพราะก็ไม่เคยจับเวลาเหมือนกันว่าจะอยู่ถึงสามนาทีไหมแต่เคยดูมันไม่ถึงสามนาทีสักที อืม เราก็จะปั่นกันไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ปั่นได้สองนาทีกว่าแล้ว เมื่อนี้เหมือนกันนะเนี่ยปั่นนานๆเงี้ย อืม ก็ จะไงก็ต้องกราบลากันด้วยคลิปอยู่ประมาณนี้ครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า สุขภาพดีมีความสุขกันทุกคน ร่ำรวยร่ำรวยกันนะ ได้ไหมเนี่ย เดากันไหวไหมเออเลยสามนาทีแล้ว โอ้โทรศัพท์มารับเลย